สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องมือกับแบบฝึกหัดที่จะช่วยให้เราจัดระเบียบชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ คือได้ข้อมูลมาน่าสนใจมากเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการสร้างความชัดเจนให้เป้าหมาย แล้วก็เอ่อการทำความเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้น
ครับผม
ข้อมูลส่วนใหญ่มาจากคลิปวิดีโอชื่อแชร์ สิบห้า แบบฝึกหัดจัดระเบียบชีวิตแบบครบวงจรนะคะ มีเทคนิคเยอะแยะเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาแบบว่าสกัดเอาเฉพาะแก่นสำคัญสำคัญที่เอาไปใช้ได้จริงเลย เพื่อให้การจัดระเบียบชีวิต หรือว่าการตั้งเป้าหมายการทบทวนตัวเองมันมันง่ายขึ้นเห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ
ครับ จริง ๆ การมีระบบจัดการชีวิตในยุคนี้ อืมสำคัญมากเลยนะครับ เพราะข้อมูลมันเยอะจริง ๆ จนเราอาจจะหลงทางได้ง่าย ๆ เลย เครื่องมือพวกนี้ก็เหมือนเป็น เป็นเข็มทิศช่วยให้เราไม่หลงทาง แล้วก็ใช้ชีวิตได้แบบมีความหมายมากขึ้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ จุดหนึ่งที่น่าสนใจมากจากในคลิปเขาพูดถึงพลังของการเขียนค่ะ การเขียนด้วยลายมือนี่แหละ
อ๋อการเขียนด้วยมือ
ใช่ค่ะ เหมือนจะธรรมดา แต่เขาบอกว่ามันทรงพลังกว่าพิมพ์เยอะเลยนะ เพราะมันเหมือนบังคับให้ความคิดที่มันฟุ้งๆในหัวอะค่ะ ออกมาเป็นรูปเป็นร่าง ช้าลงนิดนึง
อืม ใช่ใช่
ให้เราได้ตกตะกอนจริง ๆ แล้วก็เออยังช่วยลดเครียด เพิ่มความจำได้ด้วยนะคะ
ครับมันมันเหมือนการทำสมาธิอย่างหนึ่งเลยนะ การเขียนเนี่ย มันบังคับให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ ค่อยๆ กลั่นความคิดออกมา มันคือการคุยกับตัวเองแบบอืมจริงจัง ลึกซึ้งขึ้น
ค่ะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับเป้าหมายและความฝันกันบ้าง มีอันนึงที่คอนเซปต์ดีมากเลย คือ Dream List หรือ Value List
ครับ
เขาใช้เทคนิคของ Warren Buffett คือให้ list มาเลย ยี่สิบ อย่างที่เราอยากได้อยากเป็น แล้วบังคับตัวเองให้วงกลมแค่ ห้า อย่างที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ค่ะ
อือหือเทคนิคนี้พลังมันอยู่ที่การบังคับให้เลือกนี่แหละครับ พอเราเลือกแค่ ห้า อย่าง มันเหมือนเรายอมรับไปในตัวเลยว่าอีก สิบห้า อย่างน่ะเรากำลังจะเอ่อปฏิเสธมันไปก่อน มันทำให้เราเห็นชัดเลยว่าเราจะทุ่มเทพลังงานไปที่ไหนจริง ๆ ไม่ใช่ฝันฟุ้งไปเรื่อยเปื่อย
เข้าใจเลยค่ะ มันคือการสร้างโฟกัสแบบเฉียบขาดเลย อีกอันนึงก็น่าสนใจคือ Vision Board อันนี้จะเน้นเรื่องรูปภาพ
อ๋อครับครับ
เขาบอกว่าภาพมันสร้างแรงบันดาลใจได้ดีกว่าตัวหนังสือ
ใช่เลยครับ ภาพมันสื่อสารกับอารมณ์เราได้ตรงๆเลย มันมันข้ามการตีความไปได้เยอะ ทำให้เป้าหมายมันดูอืมมีชีวิตชีวาขึ้น จับต้องได้ มันเชื่อมโยงกับความรู้สึกได้ดีกว่ารายการเป้าหมายที่เป็นตัวหนังสือเฉยๆอะครับ แต่ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง ไม่ให้มันกลายเป็นแค่ภาพสวยๆ แต่ไม่ได้ลงมือทำอะไรต่อนะครับ
จริงค่ะ พอมีเป้าหมายชัดเจนแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการลงมือทำเนาะ ตรงนี้มีแบบฝึกหัดเรื่องการย่อยเป้าหมาย เขามีคำถามนำดีๆนะคะ เช่นทำไมเป้าหมายนี้สำคัญจริง ๆ หรือระหว่างทางต้องเจออะไรบ้าง แล้วก็คำถามเด็ดคือ อะไรคือสิ่งที่เล็กที่สุดที่เราทำได้เลย เดี๋ยวนี้
โอ้โห คำถามสุดท้ายนี่ดีมากเลยครับ การย่อยเป้าหมายนี่สำคัญจริง ๆ ครับ มันเหมือนเราค่อยๆ หั่นสเต็กชิ้นใหญ่ ให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ พอดีคำ มันช่วยลดความรู้สึกแบบว่าท่วมท้นว่ามันใหญ่ไปทำไม่ได้หรอก พอเห็นเป็นขั้นๆ มันก็เริ่มก้าวแรกได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่ฉลาดมากเลยค่ะ มาจากชาลีมังเกอร์คู่หูของวอร์เรน บัฟเฟตคือ inverted thinking หรือการคิดกลับด้าน
อ๋อ คิดกลับด้าน
ใช่ค่ะ ลองถามตัวเองว่า ชีวิตแบบไหนที่เราไม่ต้องการ หรืออะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรทำเด็ดขาดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะ โดยเฉพาะเวลาที่เราคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรดี การรู้ว่าเราไม่เอาอะไรเนี่ย มันก็ช่วยกำหนดทิศทางได้เหมือนกัน เป็นการมองปัญหาจากอีกมุมหนึ่งที่อาจจะเอ่อปลดล็อกความคิดเราได้เลยครับ
พอเราวางแผนลงมือทำไปแล้ว มันก็ต้องมีการทบทวน ตกตะกอนสิ่งที่เกิดขึ้น ตรงเนี้ยมี bullet journal ที่น่าสนใจค่ะ
ครับ Bullet Journal หรือ Bujo
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่สมุดบันทึกธรรมดา แต่เป็นระบบที่ค่อนข้างยืดหยุ่น เน้นบันทึกสั้นๆ รายวัน เพื่อเช็คอินกับตัวเอง อย่างเช่น สุขภาพวันนี้เป็นไง ความรู้ ความสุข มีความสำเร็จเล็ก ๆ อะไรบ้าง ได้เรียนรู้อะไร หรือว่าขอบคุณเรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ
หัวใจสำคัญของ Bullet Journal เลยนะครับ คือการสร้างวินัยในการทบทวนตัวเองสั้น ๆ นี่แหละ แต่ทำสม่ำเสมอ การจดเรื่องดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆ หรือสิ่งที่ขอบคุณทุกวัน มันช่วยปรับมุมมองให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี เห็นการเติบโตเล็ก ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป มันเป็นการฝึกเอ่อสุขภาวะทางใจที่ดีมากๆเลยครับ
ค่ะ มาถึงหมวดสุดท้ายที่เน้นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกบ้าง คือการเขียนจดหมายถึงตัวเองค่ะ มีสองแบบที่น่าสนใจ
จดหมายถึงตัวเอง
ใช่ค่ะ แบบแรกคือ เขียนถึงตัวเองในอนาคต วันที่เราทำเป้าหมายสำเร็จแล้ว กับอีกแบบคือให้ตัวเองในอนาคตคนนั้นแหละ เขียนกลับมาหาเราในปัจจุบันที่กำลังพยายามอยู่
โอ้โหวันนี้น่าสนใจมากครับ มันใช้พลังของจินตนาการ แล้วก็การเชื่อมโยงอารมณ์เลยนะ การเขียนถึงตัวเองในอนาคต มันช่วยตอกย้ำเป้าหมาย สร้างภาพความสำเร็จให้ชัด ส่วนการให้ตัวเองในอนาคตเขียนกลับมา มันเหมือน เออเป็นการให้กำลังใจจากคนที่ผ่านมันมาแล้วจริง ๆ ทำให้เราเห็นคุณค่าของการเดินทาง แล้วก็เชื่อมั่นว่าเราจะผ่านมันไปได้นะ
ฟังดูแล้วการจัดระเบียบชีวิตนี่มันมันลึกซึ้งกว่าแค่ทำ to do list เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับครับ
มันคือกระบวนการทำความเข้าใจตัวเองกำหนดทิศทางแล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องจริง ๆ โดยมีแบบฝึกหัดพวกนี้เป็นเหมือนเครื่องมือช่วยนำทาง
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเดินทางเพื่อเข้าใจตัวเองจริง ๆ แล้วถ้าจะให้คิดต่อไปอีกนิดนึงนะครับ ลองนึกภาพว่าถ้าเราเอาแนวคิดเรื่องเอ่อเวลาชีวิตที่มีจำกัดอย่างที่เขาว่ากันว่า มีแค่ราวๆ สี่พัน สัปดาห์ เอามาบวกกับแนวคิดเรื่องการตั้งเป้าหมายที่ระดับตัวตนจาก Atomic Habits ที่ว่าเราอยากเป็นคนแบบไหน ไม่ใช่แค่อยากทำอะไร หรืออยากมีอะไร
อืมฮึ น่าคิดมากค่ะ
ครับ การผสมสองแนวคิดนี้เข้าด้วยกัน มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราตัดสินใจใช้เวลาในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ไปเลยก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นคำถามที่ อืม น่าจะจุดประกายให้เรากลับไปคิดต่อได้ดีทีเดียวครับ